สวัสดีครับ อยู่กับผม NatKhammin Gaming ครับผมกับเกม WWE SmackDown vs Raw ครับปี 2011 นะครับผมนะ ก็ใน วัน เช้าวันอาทิตย์บ้านเรานะครับผมนะ จริงๆนี่โอ้โหสัปดาห์นี้นี่คือแฟนมวยปล้ำนะน่าจะได้ดูนะแมตช์มวยปล้ำกันแบบตาแฉะกันเลยทีเดียวเชียวนะ เพราะว่าไม่ว่าจะเป็นนะ Saturday Night Main Event นะฮะ หรือว่า Evolution นะฝั่ง WWE นะครับผมนะ หรือว่าจะเป็น AEW All In นะครับผมนะ ซึ่งต้องบอกว่าสัปดาห์นี้นี่คือเป็นนะศึกที่มวยปล้ำชนกันเละเทะไปหมดเลยนะครับผมนะ ก็ถ้าใครที่ชื่นชอบแมตช์นะมวยปล้ำคู่ไหนอะไรอย่างนี้นะก็ ไปติดตามรับชมกันได้เลยนะครับผมนะ ก็เรียกว่าใครชอบแบบไหนก็ไปดูแบบ ขออภัยใครชอบแบบไหนก็ไปดูแบบนั้นกันนะครับผมนะ ไม่ต้องมาดูถูกกันเนาะว่า เอ้ย ค่ายนั้นดีกว่าค่ายนี้ดีกว่าอะไรประมาณนี้นะ มันอยู่กันที่รสนิยมของแต่ละบุคคลละกันนะครับผมนะ แต่ว่าวันนี้ครับเราเอาแมตช์ที่ต้องบอกว่าคือด้วยความที่มือถือเครื่องเก่ามันยังเรียกว่ามันเออนะ อาจจะแบบว่ายังไม่ค่อยที่จะเอานะกะว่าจริงๆอะอยากทำ AEW นะ เพราะว่า โอ้โห All In นี้ต้องบอกว่าแมตช์มันเดือดเยอะเหลือเกินนะครับ แต่ว่าไม่เป็นไรละกันนะ ก็เลยเอาตัว original ของเกมภาคนี้ละกันนะครับผมนะมาให้มาเจอกันนะ ซึ่งอันนี้จะเป็นมือถือเครื่องใหม่นะครับผมเนาะ ความแรงความชัดอะไรพวกนี้มันก็ยังจะดูดีกว่านิดหน่อยนะครับผมนะ มาเมื่อกี้ครับน่าจะเป็นแมตช์การปล้ำที่จะเกิดขึ้นใน Saturday Night Main Event นะครับผมนะออกมาก่อนฮะเมื่อสักครู่นี้จากเซนหลุยนะ ทางด้านของแรนดี้ออตันนั่นเองนะครับ ขณะที่คู่ต่อสู้ฮะเดอะปันฮะนี่วันนี้กลับมาแล้วจ้านะ นี่ครับเดอะปันนะ แต่ตอนนั้นนี้ยังเป็น The Chosen One ฮะดรูแม็กอินไทร์ นี่ครับ พี่หน้าหล่อนะจากสกอตแลนด์ครับนะโอ้ต้องบอกว่า วันนี้นี่ต้องมาเจอกับแรนดี้ออตันนะ ก็เจอกันอีกครั้งหนึ่งนะ สาวว่าผมจำไม่ค่อยได้เท่าไหร่ว่าคู่นี้เคยเจอกันครั้งสุดท้ายเมื่อไหร่นะครับผมนะ แต่ถ้าเป็นแบบพวกชิงแชมป์โลกอะไรพวกนี้ก็นู่นแหละฮะปี 2020 เลยนะสำหรับทั้งดรูแล้วก็แรนดี้ออตันนะครับ มาดูแมตช์นี้กันดีกว่าว่าจะเป็นอย่างไรฝากกดติดตามกันได้หน่อยละกันนะช่องของเรา NatKhammin Gaming นะครับ กดไลค์กดคอมเมนต์กันเพื่อเป็นกำลังใจดีๆให้กับช่องของเรากันได้นะครับ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางช่องของเรา NatKhammin Gaming อย่าลืมกดไลค์กดคอมเมนต์กดติดตาม กดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนทั้งวันไว้ เพื่อที่จะไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆจากทางช่องของเรานะครับ ช่อง NatKhammin Gaming มีทั้ง Facebook และ TikTok ไว้ให้ติดตามแล้วนะครับ อย่าลืมไปติดตามกันด้วยนะ มา เลยกันดีกว่าแมตช์นี้การปล้ำครับในส่วนกติกา 2 ใน 3 การจับกดนะครับผมนะแรนดี้ออตันกับดรูแม็กเอนไท คู่นี้ก็ถือว่าถ้าพูดกันตามตรงก็คือแมตช์จับยัดดีๆแมตช์นึงนั่นแหละนะครับผมนะดรูนี่ก็เพิ่งเรียกว่าถ้าผมจะไม่ผิดเลยเหมือนจะเพิ่งกลับมานะหลังจากที่ไป แพ้นะในส่วนของ ถ้าจะไม่ผิดเลยน่าจะแพ้ทางด้านของ ดาเมนพีซไปนะในศึกใหญ่สักศึกหนึ่งอะนะครับผมเนาะ แพ้ในกติกาน่าจะเป็น กติกาอะไรวะจำไม่ได้ Street Fight หรอหรือว่า Last Man Standing สักศึกหนึ่งนี่แหละผมจำไม่ค่อยได้เท่าไหร่น่าจะเป็นไอ้นี่หรือเปล่านะไอ้ Steel Cage หรือเปล่า จำไม่ได้แล้วนะ โอ้ด้วยความที่ถ้าพูดกันตามตรงช่วงหลังๆมานี้เนื้อเรื่องอะไรถึงแม้ว่าผมจะดู WWE บ่อยแค่ไหนแต่มันรู้สึกว่า บางเนื้อเรื่องนี้แทบจะจำ detail อะไรไม่ค่อยได้เท่าไหร่เลยด้วยซ้ำนะ ก็เลยกลายเป็นว่าจำไม่ค่อยได้นะแต่ว่าดรูเหมือนจะแพ้ดาเมนพีซแล้วก็หาย รู้สึกว่าหายไปเพราะว่าไปรักษาการบาดเจ็บนะแต่ว่ากลับมาอีกครั้งหนึ่งเนี่ยแหละนะเพิ่งจะกลับมาในสัปดาห์ที่แล้วนะมาเผชิญหน้ากับทางด้านของแรนดี้ออตันนะครับผมนะ ก็เตรียมเจอกันใน Saturday Night Main Event แหละซึ่งศึกใหญ่นี้นะก็จะมีในส่วนของเซธโรลินส์กับ LA Knight นะแล้วก็จะมีแมตช์ชิงแชมป์โลกฮะ World Heavyweight นะระหว่างกุนเทอร์กับโกเบิร์กนะ ซึ่งจริงๆก็อยากทำอยู่เหมือนกันแล้วสำหรับแมตช์นี้นะเพียงแต่ว่าก็เครื่องเก่ามันยังเจ๊งอยู่ฮะ ขี้เกียจสร้างตัวละครสร้างมาไม่เหมือนบางทีก็ไม่ค่อยอยากสร้างเท่าไหร่ด้วยแหละนะครับผมนะสำหรับเครื่องใหม่นะ ก็เลยเรียกว่าไม่ได้ทำให้ได้ดูกันนะครับผมเนาะ ก็รอดูรอติดตามกันได้ครับสำหรับคู่นี้นะว่าจะจบอย่างไรนะครับหรือว่าจะมีเนื้อเรื่องต่อหรือเปล่านะเพราะว่า ก็ถ้าพูดกันตามตรงเดอะปั่นผู้นี้ฮะจะปั่นให้แรนดี้ turn heel ให้ได้แหละนะเพราะว่าแรนดี้นี่ไปแพ้โคดี้ใน King of the Ring นะฮะทำให้เรียกว่านะครับผมนะแรนดี้ก็แค้นไงแพ้มา2ปีติดแล้ว King of the Ring เนี่ย นะฮะ ก็รอดูกันได้ว่าจะเป็นอย่างไรนะครับผมนะแรนดี้ถ้า turn heel โคดี้ได้แชมป์โลกอะไรพวกนี้ก็อาจจะได้มีการเปิดศึกกันแน่นอนนะสำหรับนะ พี่น้องนะครับผมนะที่เคยอยู่ Legacy มาก่อนนะสำหรับแรนดี้ออตันแล้วก็ในส่วนของโคดี้โรสนะครับ มาดูแมตช์นี้กันต่อดีกว่าแรนดี้ออตันครับนะอัดใส่ทางด้านของดรูแมคอินไทร์สเลเทเหลือเกิน แรนดี้นี่เหมือน stat ในเกมนี้93 93 หรือ 90 95 ก็ไม่มั่นใจเหมือนกันนะแต่ว่าดรูนี่คือ 86 ครับนะ stat การต่างกันเยอะเหลือเกินนะ ช่วงนั้นดรูจะเป็นเรียกว่าเหมือนเป็นอารมณ์แบบ mid-card นะ ได้แชมป์อินเตอร์นะครับผมนะ เป็น Chosen One ที่เตรียมจะได้ชิงแชมป์โลกแหละ แต่ว่าเหมือน charisma หรือ skill การปล้ำอาจจะดูไม่โดดเด่นเท่าไหร่ด้วยมั้งนะฮะ ก็เลยทำให้เรียกว่าโดนอาจจะไม่ได้รับการผลักดันนะ แล้วก็ไปอยู่แก๊ง TMB นะครับผมนะ ที่มีฮีสเลเตอร์แล้วก็ในส่วนของจินเดอร์มาฮาวนะครับผมนะทำให้เรียกว่านะหลังจากนั้นนี่ก็คือดับไปเลยนะ ดับยาวๆจนออกจากสมาคมไปนะ ไปชุบตัวที่ TNA Impact นะฮะ เป็นดรูกาลเวนะฮะ TNA ค่ายอินดี้อะไรพวกนี้ก่อนจะกลับมา NXT สักปี 2016-2017 นะประมาณนี้นะสำหรับดรูแมคอินไทร์นะฮะ ได้แชมป์ NXT มาน่าจะสมัยเดียวนะครับ ก่อนที่จะขึ้นค่ายหลักมาเรียกว่ามา tag team กับดอฟซิกเลอร์นะ Dirty Deed Dirty Dolph อะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ย ชื่อจำไม่ค่อยได้เท่าไหร่นะ ได้แชมป์อินเตอร์มาร่วมแชมป์ tag team ฝั่ง Raw มาร่วมกันนะครับ ก่อนที่จะแตกทีมกันไปอีกทีหนึ่งนะสำหรับดรูแมคอินไทร์นะฮะ อดีตแชมป์ WWE แชมป์ครับสำหรับในส่วนของดรูแมคอินไทร์นะ แชมป์ WWE น่าจะ 2 สมัยเนาะ World Heavyweight อีกหนึ่งนะครับสำหรับดรูนะ ส่วนแรนดี้ออตันนี้ 14 สมัยนี้จะเป็น WWE 10 นะ แล้วก็ World Heavyweight อีก 4 เอานับ 2 หยังได้แค่ 2 เท่านั้นครับสำหรับดรูแมคอินไทร์ยังทนได้อยู่ครับสำหรับ Power Slam นี้ มาดรูแมคอินไทร์ยังไง ภาคนี้ยังไม่มี Claymore นะสำหรับดรูแมคอินไทร์ครับ มานี่จับ โอ้ยมิชิโนกุ Driver โกดเลยละกันกรรมการ หนึ่งสองสามเอาได้แต้มมาหนึ่งแต้มเลย โอ้โหสำหรับดรูแมคอินไทร์โอ้โห มิชิโนกุ Driver เหรอฮะ มา Power Slam กลับโดยแรนดี้ออตันเอาโกดเหมือนกันกรรมการหนึ่งสองสามเอาได้แต้มมาเอา โอ้บทจะได้แต้มก็ได้แต้มกันง่ายๆ อย่างนี้เนี่ยนะ โอ้โห ตายแล้ว มายังไงจังหวะนี้มา เรียกว่าใครได้แต้มที่ 2 ก็ชนะกันไปเลยนะจ๊ะนะฮะ ถึงแม้ว่าแมตช์จริงก็จะเป็นกติกาแบบ normal match one on one แหละนะครับผมนะ แต่ว่าก็อยากจะให้เกมมันยื้อซะหน่อยนะสำหรับนะคลิปของเรานะครับ คือบางทีนี่คือแมตช์เดียวถ้า normal แบบทั่วไปนี่แป๊บเดียวนะฮะ ใส่ท่าไม้ตาย 2-3 นาทีบางทีจบแล้วนะครับผมนะ ยิง stat นะ overall ของนักมวยปล้ำบางคนนี่มันเรียกว่ามันค่อนข้างที่จะห่างห่างกว่ากันเยอะอะไรประมาณนี้นะฮะ ก็เลยแบบว่านะ ก็รอดูกันได้ว่าจะเป็นอย่างไร โอ้ยแรนดี้ออตันบอกมานี่เลยละกันฮะ มาขอกระทืบสกัดจุดหน่อยละกันฮะ มาหาว่าฉันเป็นในนี่เหรอ ตัว turn heel เหรอฮะ ยังไงดรูแมคอินไทร์เซมานี่หันหน้ามาจับเหวียงมาก่อน เอาออกไปไหนเราแรนดี้บอกชาร์จนี่ร่วงไปเลย แรนดี้ออตันครับ ลากศพมาโดนต่อยโดยทางด้านของดรูแมคกินไทร์ก่อน ต่อยคืน มา finishing move หมดพอดีแรนดี้ออตันโอ้โหกะจะ RKO โดน dropkick ลงไปครับ แมตช์นี้ตั้งไว้ด้วยนะว่าเป็น no DQ นะครับ แต่ว่ามีการนับเขาเอานะ ก็รอดูกันว่าจะมีอาวุธหรือเปล่า แต่ส่วนตัวถ้ามันไม่ใช่ Extreme Rule มันก็ไม่เอาอาวุธมาใช้กันหรอกนะ ถ้ามันไม่จำเป็นจริงๆนะสำหรับบอทนะฮะ มาดูกันว่ามาเชียร์กันดีกว่าว่าดรูแมคกินไทร์หรือแรนดี้ออตันนะ ใครจะอยู่ใครจะไปในแมตช์นี้นะคะ ก็เหมือนได้ยินมานะจากในส่วนของนะ คือช่วงหลังๆมานี้ Saturday Night Main Event นี่จะมีเหมือนจะมีทุกเดือนเลยด้วยซ้ำนะ เพราะว่าเหมือนจะเป็นรายการพิเศษจากทางสถานีนะ แต่ว่าก็แฟนๆ WWE บ้านเรานี่ก็จะสามารถรับชมได้นะ ในฟรี YouTube นะฮะ เอ้ย มาอีกแล้วมิชิโนกุไดเวอร์อีกครั้งหนึ่งโดยแรนดี้ออตันโดนกรรมการ 1 2 หยังเอ้ยแรนดี้ออตันบอกเอ้ยถ้าซ้ำจำได้นะ มายังไงต่อยสักทีต่อยคืนเอาไม่ได้เฮ้ยดรูแมคกินไทร์ตบมันซะเลยละกัน คือแฟนๆบ้านเรานี่สามารถดูได้แบบสดนะใน YouTube นะครับผมนะ แต่ว่าแฟนคือเหมือนเป็นรายการที่แบบว่าเป็นรายการพิเศษของทางสถานีโทรทัศน์สักสถานีนึงแหละนะครับผมนะ จนทำให้แบบว่า WWE ต้องจัดทุกเดือนมาเลยละกันฮะ RKO ลงไปโดยแรนดี้ออตันลากศพดรูแมคกินไทร์มากด แต่ว่าโลนล้วงซะก่อนครับ โอ้โหดรูแมคกินไทร์บอกอะไรเนี่ยฮะ มา RKO RKO อะไรกูมานี่ยังไงจาก clothesline หลบได้เฮ้ย มันหลบไปไหน <laughs> ต่อย clothesline ไม่โดนฮะมึงไม่ได้เขาหลบฮะ โอ้โหดรูแมคกินไทร์มานี่จับมาใส่เป็น อุ้ยนี่ smash ลงไปครับ โดยทางด้านของแรนดี้ออตัน มาเอากดมันซะเลยละกันกดแบบดื้อๆหนึ่งสองสามเอาเรียบร้อยเลยบทจะชนะก็ชนะกันแบบอย่างเงี้ยเนี่ยนะ โอ้โหแรนดี้ออตันครับ โอ้โห ใส่ RKO ไปไม่ยอมฮะ โดนเอาเข่ากระแทกเข่าทีเดียวแพ้ไปเลยฮะสำหรับแรนดี้ออตัน และผู้ชนะในแมตช์ในแรนดี้ออตันนี่เป็นไงล่ะพี่แย้กหาเหยื่อของเราฮะ สามารถเอาชนะดรูแมคกินไทร์ไปได้ในแมตช์นี้นะครับผมเนาะ ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าแมตช์จริงนี้จะเป็นอย่างไรนะฮะ เดอะปั่นของเราอาจจะปั่นหัวแรนดี้ออตันให้ turn heel ก็เป็นไปได้นะ ก็รอดูกันนะครับผมนะใน Saturday Night Main Event นะ เช้าวันอาทิตย์นี้บ้านเรานะครับ หรือว่าใครที่แบบไม่อยากดูนะก็ไปดู AEW นะครับนะ All In นะที่จัดเช้าวันอาทิตย์บ้านเราเช่นเดียวกันนะครับผมนะ ก็มีมวยปล้ำสองค่ายให้ได้ดูกันแบบจุกๆมันๆนะครับผมนะชอบค่ายไหนรักค่ายไหนนะก็ไปเชียร์กันได้นะครับ แล้วก็เรียกว่าไม่ดูถูกนะรสนิยมของนักเรียกว่ามวยปล้ำของแต่ละค่ายละกันนะครับผมนะเพื่อที่เรียกว่า community จะได้น่าอยู่ขึ้นเยอะนะครับผมนะสำหรับวงการมวยปล้ำไทยบ้านเรานะ ก็ถ้าใครที่ชื่นชอบครับ ฝากกดติดตามกันให้หน่อยช่องของเรา NatKhammin Gaming นะครับ กดไลค์กดคอมเมนต์กันเพื่อเป็นกำลังใจดีๆให้กับช่องของเรากันได้นะครับผมนะ อยากดูใครเจอใครครับในภาคเก่าภาคนี้นะก็ลองคอมเมนต์ทิ้งกันไว้ได้ละกัน ตัวละครไหนที่พอหาเล่นได้นะ ก็จะเล่นให้ได้ดูกันส่วนตัวละครไหนที่ยังไม่ได้ปลดล็อกยังเล่นไม่ได้ อะไรอย่างนี้ก็ขออภัยไว้ล่วงหน้าเลยละกันนะครับผมนะเพราะว่าเครื่องเก่ามันยังเจ๊งบงอยู่นะฮะ อย่างไรก็แล้วแต่ถ้านะชื่นชอบนะครับ ก็ฝากสนับสนุนกันได้นะครับ เรามีในส่วนของสมาชิกนะ แล้วก็Super Thanks นะครับไว้ให้กดกันนะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชม สวัสดีครับ บ๊ายบายนะฮะ